เอาล่ะ ไอ้แจ็คมันบอกให้ไปซื้อของอีกแล้ว เออ เอาจริง ๆ มันก็ไม่อีกแล้วแหละ มันเพิ่งฝากไปซื้อครั้งแรก แต่มันไม่ให้ตังค์มาไง ให้ทำไงดีวะเนี่ย เออไปร้านดีกว่าเผื่อมันจะมีร้านแถวนี้ เลอะเลอะเลอะเฮ้ยนั่นร้านอะไรอ่ะ ข้าวต้มมัดครับข้าวต้มมัด เฮ้ยอู้มีแตงโมด้วย ขายอะไรเหรอครับ ขายข้าวต้มมัดครับ ราคาถูกๆครับ แล้วมันกี่บาทครับ ราคาถูกๆไงครับ กี่บาทอ่ะ ราคาถูกๆ ถามจริงแกได้อ่านบทไหม ลืมไปแล้ว ว่าแต่มันกี่บาท อ๋อ ก็ประมาณ เออ เออ เออใช่ 20 บาท ทำไมแพงจังเลยอ่ะข้าวต้มมัด20 บาทเนี่ยนะ แต่มันอันใหญ่มากเลยนะครับ ดูสิ ใหญ่เท่าหน้าคุณเลย เอาล่ะ ทั้งหมด20 บาทคุณจะซื้อไม่ซื้อ เออ ซื้อก็ได้ครับ เอาล่ะไหนอะตังค์ ชิบหายแล้วไม่ได้เอาตังค์มา สวยแล้วไง ไม่ได้เอาตังค์มา แตงโมตรงนี้แล้วกันนะ ผมขอเปลี่ยนจากเงินเป็นแตงโมได้ไหมครับ ก็ดีนะครับ เอาไป ว่ายตายแมว เอาละ แตงโม ว้า ว้ายได้ตัด ตัด ตัดออก ตัดออกเลย ตัด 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 ผมขอเปลี่ยนจากเงินเป็นแตงโมได้ไหมครับ ก็ได้ดี ดีด้วย โอเคครับ เอาไป โหดีดีดีวางเบาๆเดี๋ยวมันแตกกระจาย เอาละเอาไป โอ้ ขอบคุณมากเลยครับ เออ ไปได้แล้ว เออ ไป โอเคครับ ย่าเอามาด้วย วิแตงโม แล้วแตงโมที่ฉันวางไว้ใต้โต๊ะเนี่ยมันหายไปไหน เอ้า หายไปไหนวะ เอาอย่าบอกนะว่า โอ้ย ฉันหลอกขายระเบิดให้นั่นเนี่ยนะ เออ แต่ก็ยังไง ขายไปแล้วหวังแต่ตำรวจจะจับไม่ได้นะว่าฉันแอบขายระเบิดให้คนอื่น เอาจริงๆมันไม่ได้ขายมันซ่อน เอาละแต่ยังไงก็ได้แตงโมตัวเองกลับมาแล้ววะ เออแต่ อีแจ็คฉันมาแล้ว อ้าวมาแล้วเหรอกิน แล้วสิ่งที่ของที่ฉันสั่งมาล่ะ เออ เออ อย่าบอกนะว่านายลืมอ่ะ ใช่ ฉันลืม เออ เออ ฉันก็ลืมด้วย ลืมอะไรนะ ลืมให้ตังค์แกไปซื้อของ ว่าแต่แกได้อะไรมาไหม อย่างเช่นเศษตังค์ไม่ก็เก็บตามทางอย่างเงี้ย อ๋อ ฉันได้มาอย่างหนึ่งนะ ว่านี่คืออะไรอ่ะ เขาบอกว่าเป็นข้าวต้มมัดอะ ว่าแต่มันกี่บาทล่ะ อ๋อ ก็มัน20 บาท แล้วแกไปซื้อได้ไง ก็ในตัวฉันก็มีแค่บาทเดียว เออเนาะ แล้วแกไปซื้อได้ไง เอาพอดีว่าฉันแอบหยิบแตงโมข้างๆโต๊ะคนขายไปให้เขา อ๋อ นายก็เลยได้มันมา ใช่ ไหนลองเปิดกินหน่อยสิ 20 บาทใหญ่อยู่นะเนี่ย จะกินหมดไหมวะเนี่ย เอาละไหนลองเปิดดูสิ เปิดดูสิ What the fuck? What the fuck?